ได้ยินคำว่า fake it until you make it ไหมคะ เวลาที่เรามีความไม่มั่นใจในอะไรบางอย่างอะค่ะ ก็ให้แกล้งทำไป fake นะคะว่าเราอะทำได้ เชื่อว่าตัวเองทำได้ อันนี้ฝรั่งเขาชอบพูดนะคะะสมมติว่านักเรียนอยากเก่งภาษาอังกฤษ แล้วนักเรียนไม่มั่นใจอะก็ให้ fake it ว่าฉันเก่ง <laughs> ฉันกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย until you make it จนกว่าคุณจะทำมันได้อะ คุณมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยเขาเป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่มากเลยคนหนึ่งนะคะเขาได้กล่าวคำคำหนึ่งที่แบบมีชื่อเสียงมากเลยมูฮัมหมัดอาลี famously said to be a great champion you must believe you are the best การที่คุณจะเป็นแชมเปี้ยนได้เนี่ยคุณต้องเชื่อก่อนนะคะว่า you are the best คุณเก่งที่สุด ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุดนะคะ คุณมูฮัมหมัดเนี่ยเขาก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าเขาก็บอกตัวเองว่าฉันเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุด แล้วเขาก็ฝึกฝนเพื่อไปตรงนั้น พอไปแข่งเนี่ยความมั่นใจมันมา เขาก็ชนะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนนะคะ If you are not pretend you are ถ้าคุณไม่เชื่อก็ให้แกล้งทำว่าเชื่อ ตรงกับคำว่า fake it until you make it ก็คือเราต้องเชื่อในตัวเองค่ะ แม้กระทั่งว่าข้างในเราอาจจะยังไม่เชื่อ เราต้องสร้างมันขึ้นมา แล้วเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจจะทำให้สำเร็จได้ค่ะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งในทันทีค่ะ แต่ถ้าเราไม่เชื่อตัวเองอ่ะ เราก็จะไม่กล้าแล้วก็ไม่สามารถออกไปหรือว่าก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคำดีๆหนึ่งคำนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองก็คือ fake it until you make it มาอ่านประโยคนี้ของคุณมูฮัมหมัดอาลีไปด้วยกันนะคะ To be a great champion you must believe you are the best มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะว่าเราจะเป็น the best ในสิ่งที่เราอยากเป็นนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะ อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไร อยากจะเป็นอะไรเนี่ยพิมพ์บอกกันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณหนุนไปอ่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จนกว่าเราจะไปถึงตรงนั้นนะ You can do it ทุกคนทำได้ค่ะ คุณหนุนเป็นกำลังใจให้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้าบาย.